วันนี้ผมก็จะมาสอนการทำคลิปแบบนี้
Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another flight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna.
อันดับแรกเราก็ต้องมีแอป Strava ก่อนนะครับ แล้วก็มีแอป CapCut นะครับผมให้ทุกคนโหลดมาเลยนะ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราวิ่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โพสใช่ไหมเราโพสเสร็จแล้วก็กดแชร์ตรงนี้นะครับ ปุ่มตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้ แล้วก็ กดไป ให้เรามาเลือกตรงที่มันเป็นพื้นหลังโปร่งใสนะครับผม แบบนี้ก็กดเซฟตรงนี้นะฮะ นี่กดเซฟไป ปึ๊บใช่ไหม เสร็จแล้วก็ไปถ่ายวิดีโอ วิดีโอก็ตัวอย่างก็อย่างนี้นะครับ ถ่ายไปเลย โอเคนะครับ เมื่อเราอัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ เข้ามาที่แอป CapCut นะครับ ตอนแรกเราก็ต้องไปหาแม่แบบก่อนนะครับ เราก็จะไปเข้าแล้วก็พิมพ์คำว่า Strava Strava นะครับ นี่กดค้นหาเข้าไป นี่ครับ เราก็เลือกตรงที่มันไม่มีเพชรสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่อันน่าจะเป็นอันที่สอง
Rocks on my fingers like a nigga wife me. Got another shorty, she ain't nothing like me.
เราอย่าเพิ่งใช้แม่ แบบนะ เรามากด บันทึกวิดีโอเข้าไปก่อน ปุ๊บ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะสามารถกะระยะของวิดีโอได้ ถ้าใช้แม่แบบไปปุ๊บนะครับ มันก็ไม่สามารถกะได้ ถ้าเราถ่ายสั้นไปแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเพิ่มโปรเจกต์ใหม่กันนะครับ นี่ แล้วก็เอาวิดีโอที่เราดาวน์โหลดแม่แบบเมื่อกี้นี้นะครับ เลือกไปแล้วก็วิดีโอของเรานะครับ ที่เราถ่ายไปนะครับผม เพิ่มเข้าไปนะ เสร็จแล้วใช่ไหม
Rocks on my fingers like a nigga wife me.
เนี่ยก็ จะเปลี่ยนเสียง
Got another shorty, she ain't nothing like me.
ของเขา เองนะครับ
About to catch another flight.
เนี่ยใช่ไหม เราจะเอาเสียงเขานะ่ะแยกออกมาจากวิดีโอนะครับผม โดยใช้เครื่องมือนี้ เครื่องมือแยกเสียงนะครับ เราเลื่อนไปดูนะครับ ทำตามผมเลยนะ นี่ครับผม เครื่องมือแยกเสียงจะสามารถใช้งานได้ 3 ครั้งนะฮะว่าผมใช้ไปแล้ว 1 ครั้งนะมาครั้งที่ 2 กดไปเนี่ยเขาก็แยกเสียงมาให้แล้วนะ เขาแยกเสียงปุ๊บ แล้วก็สามารถลบวิดีโอของต้นฉบับได้เลยนะครับผม ลบปุ๊บเนี่ย แล้วก็จะเป็นวิดีโอของเราเข้ามาแทนนะครับ ต่อไปนะครับผม เราเอาระยะทางจากแอป Strava นะครับ เข้ามาในวิดีโอของเรานะครับ เรามาใช้เครื่องมือนี้ครับผม ภาพซ้อนนะครับ นี่ เพิ่ม overlay นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับผม เพิ่มไป โอเค เพิ่มแล้วนะ นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม เราก็หาจังหวะนะครับ ตรงที่เพลงมันหยุดนะครับ แล้วก็มันก็จะเพลงขึ้นนะครับผม สมมติเราฟังไปก่อนนะ
Me. Got another shorty, she ain't nothing like me.
เนี่ยเพลงหยุด นี่เพลงขึ้นตรงนี้เราก็ย้ายมาก่อน ย้ายไอ้รูปนี้มาก่อน นี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเราจะตรึงภาพนะครับ ก็คือจะทำภาพค้าง แบบนี้ ทุกคนเลือกเลยว่าจะเอารูปไหนนะครับที่ตัวเองสนใจ นี่เราเอารูปสวยๆคือท่าอย่างนี้สวยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะทำการตรึงภาพนะครับ เนี่ยใช้เครื่องมือ ตรึงภาพเลยนะฮะ นี่ครับเครื่องมือตรึงนะครับผมนี่ไอตัวนี้นะฮะ นี่เลยทุกคน โอเคแล้วกด ปึ๊บนี่มันก็จะทำภาพค้างให้อย่างนี้ นะครับทุกคนโอเค เอ๊ะมันทำไมยังไม่ตรงนะฮะเพราะว่าเสียงเพลงน่ะมันยาวเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็มาทำเสียงเพลงต่อนะครับนี่กดตรงนี้ แล้วก็จะย่นระยะเสียงเพลงลงให้มันพอดีกับ ตรงที่เราตรึงภาพนะที่ค้างไว้ อย่างนี้ แล้วก็เหยียบไป ให้มันพอดีกับตอนขึ้นเลยนะ นี่ครับ เลยละ นี่เราสามารถปรับได้นะถ้าใช้แม่แบบมันจะปรับไม่ได้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน จึ๊บค้างอ้าวเราลืมอันนั้นนะลืมภาพ ระยะทางวิ่งนะครับผม ไหนเอ่ยภาพนี่ครับผม แล้วก็ย้ายมาตรงนี้ครับตรงที่มันหยุดพอดี ตรงภาพที่เราตรึงไว้พอดีนั่นเองตรงที่ภาพหยุด นี่มันก็ขึ้นอย่างนี้ โอเค แล้วก็ลบอันที่ส่วนเกินออกมาปึ๊บ แล้วก็ ดึงภาพมานะฮะดึงมาอย่างนี้ ดึงให้มันตรงกับเพลง เนี่ยเพลงขีดสีฟ้าๆเล็กๆข้างล่างวิดีโออันนี้ก็ให้มัน พอดีกับเพลงให้มันจบพอดีนะฮะ เราก็จะได้วิดีโอแบบนี้
Got another shorty, she ain't nothing like me. About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah.
เมื่อเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กดส่งออกอย่างนี้ ส่งออกปุ๊บมันก็จะเข้าไปในเครื่องโทรศัพท์เราเลยนะฮะผมหรือว่าเราจะกด Story ตรงนี้ก็ได้นะฮะมันก็จะขึ้น IG ของเรานี่ มันก็จะทำการโพสต์ให้เลยนะ นี่แล้วก็แค่กดโพสต์ลงไปนะครับทุกคน โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำคลิปแชร์การวิ่ง Strava แบบเท่ๆนั่นเองนะครับมีประโยชน์ไหมเอ่ยถ้าใครว่ามีประโยชน์แล้วก็ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปการสอนแอป Strava นะครับผมขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ